ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับวันนี้นะครับผมมีพระนะครับ จากวัดประสาทบุญญาวาสเช่นเคยนะฮะมาแนะนำให้พี่ๆได้รู้จักกันนะครับนี่คือนะฮะพระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์นี้นะครับนี่เขาวงเล็บไว้ด้วยนะว่า มีลูกตานะครับ นะครับ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับขอ มาดูในหนังสือนะครับเขียนว่าพระที่ว่าจ้างโดยโรงงานผู้ผลิตพระกิ่งนะครับ อันนี้น่าจะจ้างมานะครับโดยใช้มวลสารชนวนมวลสารนี่นะครับ ทั้งสองพิมพ์ รวมกันแล้วประมาณ 3,000 องค์นะอันนี้คือ ในหนังสือนะครับ ภาพแสดงตำแหน่งโค้ดนะครับนี่คือโค้ดนะ ฮะและขยายภาพสามง่ามของพระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับนี่เป็นสามง่ามอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่นะฮะนี่ในหนังสือนะครับพิมพ์ทรงอย่างนี้ชัดเจนนะครับ นะฮะอันนี้มีเขาบอกว่าเป็นพิมพ์มีลูกตานะฮะอันนี้นะ นี่นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นโค้ดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำจากในหนังสือก่อนนะนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผิวพรรณต่างๆประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม นะครับ พระกิ่ง มหาสิทธิโชคนะครับหรือพระกิ่งสิทธิโชคนะครับ อันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับหนังสือนะครับนี่นะครับ หนังสือนะครับฉบับมาตรฐานวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ครับนี่คือพระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับ เรามาดูกันนะฮะ โดยรวมๆนะครับจะเหมือนกับในหนังสือเลยนะครับนี่นะฮะ เราสามารถแยกแยะออกได้ประมาณนี้นะครับก็คือ1เรื่องของพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้เขาเรียกว่าหน้าใหญ่นะกริ่งหน้าใหญ่นะครับ กิ่งหน้าใหญ่มีเม็ดตาแบบนี้นะครับกริ่งเนี่ยจะมีหลายพิมพ์นะมีทั้งหน้าใหญ่หน้าเล็กนะ จะเป็นกิ่งหน้าใหญ่กิ่งหน้าเล็กนะครับวิธีการแยกแยะกิ่งหน้าใหญ่กับกิ่งหน้าเล็กนะครับหน้าใหญ่นะครับฐานนี่จะตื้น นะครับฐานจะตื้นถ้าเป็นกิ่งหน้าเล็กนะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะกิ่งหน้าเล็กนะฐานนี่จะเป็นฐานสูงกว่านี้ นะฐานนี่จะใต้ฐานตรงนี้นะใต้ฐานบัวนะครับจะสูงกว่านี้ จะมียาวกว่านี้ อย่างนี้เรามองเนี่ยเรามองเผินๆเนี่ยเราเห็นฐานเนี่ย ดูอย่างนี้นะครับถ้าไม่มองถ้าดูหน้าตานะครับกิ่งใหญ่อย่างนี้นะหน้าใหญ่อย่างนี้นะครับแล้วก็ฐานตื้นอย่างนี้นะครับฐานตื้น นะครับฐานสูงคือจะมีฐานยื่นออกมาสูงอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ ดูพิจารณาเบื้องต้นนะครับอย่างนี้คือกิ่งใหญ่กิ่งหน้าใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราส่องหน้าส่องตากันดู นะครับ นี่นะครับนี่คือ พระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับจำพิมพ์แม่นๆอย่างนี้นะนี่หูนะครับ นี่นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับชัดๆเลย นะครับ หน้าใหญ่นะครับ แล้วก็หูด้านนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่มาเลยนะค่อยๆไล่มาเลยนะครับ นี่จีวรแบบนี้นะครับจีวรแบบนี้สังคติแบบนี้ชัดๆแบบนี้นะครับ น้ำเต้านะครับ น้ำเต้าเป็นน้ำเต้าใหญ่สวยตรงนะครับนี่มือชัดๆนะครับ แล้วก็ นี่เนี่ยด้านไหล่นะหัวไหล่นะ ไล่มายังแขนนะครับ ถือว่าสวยทีเดียวนะนิ้วมือนะครับจำนิ้วมือแม่นๆจำพิมพ์แม่นๆอย่างนี้นะครับ ค่อยๆไล่มาเลยนะนี่ผมไล่มาเลย มาถึงฐานบัวนะครับนี่ ฐานบัวชัดๆแบบนี้นะฐานบัวชัดๆนะครับ เราถึงใต้ฐานนี่นะนี่ที่ผมบอกนะใต้ฐานนี่จะเป็นใต้ฐานตื้นนะอย่างนี้ใต้ฐานตื้นจะเรียกว่าหน้าใหญ่นะครับเป็นกิ่งหน้าใหญ่นะครับ ถ้ากิ่งหน้าเล็กเนี่ยนะครับใต้ฐานจะยาวกว่านี้สูงกว่านี้นะครับ มาส่องก้นกันเลยนี่ก้นนะ อันนี้ผมเป็นน่าจะเป็นรอยจากเขาเรียกว่าเลี่ยมเดิมนะเจ้าของเดิมน่าจะเลี่ยมพลาสติกมานะแล้วก็กาวติดนะนี่กลมๆตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนี่ ตรงก้นนี่ตรงนี้นะฮะจะมีรอยกลมๆนะนี่กลมๆนะจะเป็นรอยเจาะกริ่งนะครับรูเจาะกริ่งตรงนี้นะ สภาพใช้องค์นี้สภาพใช้หนักมานิดนึงนะ ครับดูด้านหน้าด้านก้นไปแล้วอ่ะดูค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปนะ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราจะเห็นร่องรอยนะของการประกบนะครับ แต่เป็นการประกบที่เก็บงานดีมากครับด้านข้างนี้นะ จะไม่เห็นตะเข็บนะ บางองค์อาจจะมีนิดหน่อยๆนะแต่ว่าถือว่าถ้าของแท้ๆนี่นะครับเราจะเห็นจากด้านบนตรงเสียงด้านบนตรงนี้ นะครับจะเป็นรอยอย่างนี้นะครับรอยประกบ นะครับจะเป็นตะเข็บประกบอย่างนี้ จะเป็นการเก็บงานที่ดีมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นตะเข็บตะเก็บงานนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆไล่มานะ นี่นะครับ เข็บแบบนี้นะนี่ด้านหลังนะครับเม็ดพระศก ชัดเจนองค์นี้ใช้สึกไปหน่อยนะใช้สึกไปหน่อยแต่ว่า ก็ยังพอเห็นนะพอเห็นความชัดเจนของเม็ดพระศกนะครับนี่ด้านหลังนะ ตะเข็บจีวรนี้นะครับนี่ นะครับ ชัดๆนะ นี่ผมซูมเยอะเยอะเลยนะฮะเพราะว่าจะได้ดู เนื้อด้วยนะดูเนื้อหามวลสารนะครับเนื้อหามวลสารก็ ออกเป็นทองแดงแบบนี้นะครับเป็นทองแดงผสมนะครับ นะมาถึงด้านหลังตรงนี้นะฮะนี่คือไฮไลท์แล้วนะ นี่ทางด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ ร่องแขนตรงนี้นะนี่อาจจะยังมีคราบขี้เบ้าเล็กๆอยู่เห็นไหม นะครับตรงนี้เห็นไหมมีคราบขี้เบ้าเล็กๆอยู่นะครับ อาจจะเป็นคราบขี้เบ้าหรือว่าคราบนี่ความเก่านะ ขี้ฝุ่นคราบสนิมที่เจ้าของเดิมใช้นี่คือโค้ดนะ นี่คือโค้ดสามง่ามนะครับ โค้ดสามง่ามนะครับ พระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับ ต่อโค้ดสามง่ามนี่คือชัดเจนนะครับ นี่ ต่อแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับมาถึงด้านข้างนี่ผมไล่ด้านข้างอีกสักนิดนะฮะ เห็นไหมด้านข้างอีกฝั่งสองฝั่งจะเห็นเป็นตะเข็บประกบอย่างนี้นะเม็ดพระศก จะไม่ชัดนะครับเห็นไหม สองฝั่งนะผมชี้ให้ดูนะด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาเห็นไหม แล้วผมจะไล่มาตรงหูนี่ไล่มานะครับ ซูมให้ดูกันชัดๆแบบนี้เห็นไหมตะเข็บงานสวยมากนะครับ วงแขนนี่เรียวสวยนะครับ นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ ถือว่าสวยนะถือว่าสวยมากนะองค์นี้นะขนาดใช้ศึกๆนะผมดูยังถือว่ามีเสน่ห์เลยนะครับหนึ่งเรื่องของพิมพ์ทรงนะครับจำพิมพ์ทรงแม่นๆนะครับนี่ที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับก็คือนี่นะครับนี่พระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับพิมพ์หน้าใหญ่นะครับมีเม็ดตาด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการดูถ้ากิ่งหน้าใหญ่นะครับฐานตรงนี้นะครับใต้ฐานต้องตื้นๆอย่างนี้นะครับ จะมีอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะเป็นกิ่งหน้าเล็กนะครับใต้ฐานจะสูงยาวกว่านี้ นะครับแล้วก็วิธีการสร้างน่าจะเป็นเรื่องของการทำหุ่นเทียนนะประกบ ด้านหน้าและด้านหลังประกบกันนะครับเลยทำให้เกิดเป็นตะเข็บตรงด้านบนแบบนี้นะครับ แต่มีการเก็บงานที่ดีนะครับเป็นโรงงานเก็บงานที่ดีนะครับ เลยทำให้เราเห็นเลยทำให้เราไม่เห็นเรื่องของตะเข็บด้านข้างนะครับ ของเก๊ทำเลียนแบบอาจจะทำไม่ได้ไม่ดีเท่านี้นะครับ ค่อยๆไล่กันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็การตอกโค้ดนะครับบางองค์นะฮะที่เป็นพิเศษก็จะมีโค้ดต่อโค้ดอุต่อโค้ดอะไรแบบนี้นะฮะก็จะเป็น option เสริมนะครับราคาก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะว่า เห็นน้อยนะครับพบเจอน้อยมีแค่บางองค์เท่านั้นที่มีการต่อโค้ดตรงก้นนะครับ นี่นะครับ ผมซูมให้ดูนี่นะฮะ ชัดๆแบบนี้นะครับ พระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับ ผมส่องให้ดูอีกสักนิดนะครับนี่ อย่าลืมนะครับพิมพ์ทรงนะฮะหน้าตานี่จำแม่นๆเลยนะครับ พิมพ์ทรงหน้าตานะครับจำแม่นๆนะฮะนี่ นะครับแบบนี้เลยนะครับเนื้อหามวลสารนะองค์นี้แก่เป็นแก่ทองแดงนะ ฮะแก่ทองแดงนิดนึงนะครับ สวยงามมากนะฮะต่อโค้ดนะฮะชัดเจนนะครับโค้ดสามง่ามแบบนี้ นะฮะอุดกิ่งตรงก้นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ วิธีการสร้างนะครับ เราจะเห็นเป็นเรื่องของประกบนะครับ เป็นบล็อกประกบเกาหุ่นเทียนประกบนะครับ จะมีตะเข็บตรงนี้นะฮะแต่ว่าจะเป็นการเก็บงานตะเข็บนะครับ จะไม่เห็นเม็ดพระศกตรงด้านซ้ายและด้านขวานะครับ จะไม่เห็นเม็ดพระศกตรงด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แต่ว่า จะเห็นเป็นลายๆบางๆนะครับ เนื่องจากว่าที่เราดูจากหนังสือนะครับ ก็เป็นการจ้างนะครับ เป็นการจ้างจาก โรงงานภายนอกนะครับ เพื่อนำมาปลุกเสกในพิธีนะครับ นะฮะหวังว่าพี่ๆนะครับดูคลิปนี้แล้วจะได้ประโยชน์นะครับ จากการดูนะฮะยังไงก็ต้องฝากด้วยนะครับ เข้ามาดูทาง YouTube นะครับ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ นะฮะคลิปหน้านะฮะจะเอาพระอะไรมาให้ชมกันนะครับ จะเป็นวัดประสาทอีกหรือไม่นะครับ ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย